สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ฮะ ผมก็จะมาแนะแนวทางนะสำหรับคนที่ ได้ตัว Batistuta นะ แล้วไม่รู้ว่าจะควรเล่นแบบไหนนะเออควรใส่ boost อะไร อัพแบบไหน ควรใช้โค้ดแบบไหน วันนี้ผมก็จะมาแนะแนวทางให้หมดเลยนะ โอเคฮะเพื่อการเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่า
คิดจะเติมเกมก็ถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคฮะ ก่อนอื่นผมต้องมาระบายก่อนนะ ไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนผมบ้างฮะ เปิดจนจะครบสามสิบใบฮะ เปิดยี่สิบแปดใบแล้วฮะหกตัวนี้ฮะยังอยู่ครบหน้าครบตากันอยู่เลยนะ เออ ไม่รู้มันจะมีใครดวงซวยกับผมหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็เหลือแค่สองใบสุดท้ายนะก็ก็จะครบสามสิบแหละ ไม่รู้ว่าจะออกสักตัวไหมนะ โอ้ยทำใจเหลือเกินนะนะ เออ โอเคฮะ ก็มาเข้าเนื้อหาหลักกันต่อเลยดีกว่า Gabriel Batistuta นะ ถ้าในชีวิตจริงนะ ผมพูดตามตรงนะ เท่าที่เคยดูมานะ ก็ จะเป็นกองหน้า สายสับตีนแตกนะ อย่าอย่าอย่าได้ง้างเท้าเด็ดขาดนะง้างแต่ละทีนะแทบร้องไห้นะ ยิงหนักมากครับสมัยก่อน แล้วก็จะเป็นกองหน้าที่พูดตรงนะ ถึงจะมี stat โหม่งที่ดี แต่ไม่ใช่กองหน้าที่โหม่ง อาจจะว่าโหม่งได้ดีสักเท่าไหร่นะ จะเป็นกองหน้าที่ ชอบยืนอยู่กับที่นะ ถ้าเราไปเปิดโหม่งเนี่ยพูดตามตรงคือเจ๊งแน่นอนนะ ดูฮะค่า stat นะก็ speed ดีอะไรดีหมดนะถนัดสองเท้านะ นี่ฮะ Gabriel Batistuta เดี๋ยวผมก็จะเปรียบเทียบกับอีกคนนึงแล้วกัน ที่โหม่งเป็นว่าเล่นเนี่ยนะที่ผมเออบอกสูตรไปแล้วนะใครก็อยากรู้ก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้ นั่นก็คือแฮร์รี่เคนร่างแชมป์นะ ร่างแชมป์ลีกนะนี่ฮะแฮร์รี่เคน ก็สูงร้อยแปดสิบสามนะสูงกว่าแค่สามเซนเองนะ แล้วก็นี่ฮะลงเล่นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนัดน่ะสิบเก้าประตูเนี่ยส่วนมากจะมาจากลูกโหม่งกับลูกเข้าชาร์จเลยนะ ก็เป็นเอ่อ playing style deep lying forward นะ ก็ดูฮะค่า stat เนี่ยโอ้โหด้อย ด้อยด้อยกว่ามากเลยนะ เห็นไหมฮะ ball control นี่ดีขึ้นมาหน่อย นี่ฮะ finishing เก้าสิบเอ็ดโหม่งแค่แปดสิบเอ็ดเองนะ เออ แล้วก็ดู speed นะ speed แค่เจ็ดสิบ speed ต้นแค่หกสิบเจ็ดเอง แต่ทำไมฮะ มันโหม่ง มันโหม่งดีกว่า Gabriel Batistuta นะ ไอเรื่องนี้ผมก็ตั้งข้อสังเกตมานานแล้วนะกองหน้าเนี่ย สไตล์เหมือนกันเป๊ะ goal poacher เหมือนกันเป๊ะจะเป็นสไตล์อีกแล้วแต่ มันจะเวลาเราเปิด cross เข้ามาไหมถ้าเป็นกองหน้าสายหม่งจริงๆเนี่ยมันจะวิ่งเข้าหาบอลใช่ไหม แต่กลับกันฮะสำหรับ Gabriel Batistuta เนี่ย จะยืนเฉยแล้วก็จะไปรอที่เสาสอง ซึ่งโอกาสหม่งจังๆในพูดตรงฮะแทบไม่มีเลยนะ เออ ในเรื่องนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นที่ตัว เอ ไอ นักเตะเองแล้วแหละนะเออเรื่องนี้นะต้องหาคำตอบกันต่อไป ในส่วนโค้ชฮะโค้ชผมขอแนะนำในเรื่องเอ่อ ที่จะ boost นะก็มี finishing แล้วก็ kick power นะสำหรับโค้ชฟาร์มเคนบาวเออร์นะ หรือก็จะเป็นโค้ชอื่นก็ให้เน้นที่ finishing กับ speed นะ ถ้าเป็น boost สอง boost นะ นี่ฮะ ก็เป็น playing style goal poacher แล้วมันก็จะ boost นี่ฮะ เห็นไหม มันก็จะ boost attack คือการวิ่งหาช่อง ไอเรื่อง ball control เลี้ยงบอลอะไรพวกนี้แค่ แปดสิบ พอ อันนี้ผมอัพ auto นะ ยังไม่ได้อัพอะไรมาก finishing นี่ เก้าสิบห้า แล้วนะ เออ ถือว่าคมจัดเลยนะ บวกเพิ่มมาสองนะ ใส่ boost ด้วย speed เก้าสิบ ฮะ speed ต้น เก้าสิบสอง แล้วก็ kick power เก้าสิบเจ็ด ถือว่าเอาเรื่อง boost ที่ติดตัวมาฮะ ก็จะเป็น boost striker ก็จะบวกเรื่อง Attack นะ ball control finishing แล้วก็ speed ต้น อืม ก็ถือว่าใช้ได้ ส่วน boost ที่ผมแนะนำฮะ แนะนำให้เป็น shooting ฮะ ถ้าใครเป็นสายสับตีนแตกนะ ก็จะบวกในเรื่อง ball control finishing kick power physical ความแข็งแกร่งของร่างกาย ผมแนะนำ shooting ฮะ หรือว่าถ้าใครชอบเป็นสายเลี้ยงหน่อยก็เพิ่มเอ่อพวกเอ่อ striker ก็ได้ มันก็จะบวก ball control นะนะ เออ ในส่วน skill ก็มาครบเลย acrobatic finishing ก็มา first time shot ก็มา ยิงท่ายากก็มา skill ตัวนะ นี่ฮะ มาหมด heading ถึงจะมี skill heading แต่ก็หม่งหมาไม่แดกนะพูดตามตรงเลยนะนะ นี่ฮะ ก็ Gabriel Batistuta นะ ก็ประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปฮะ ผมก็จะไปเล่นให้ดูนะว่าวิธีการใช้งานจริงๆของ Gabriel Batistuta นั้นควรเป็นแบบไหน โอเคฮะ ก็จับคู่อะไรเรียบร้อยนะ วันนี้ผมก็มาด้วยสไตล์ long ball นะ มาด้วยระบบ สาม สอง สี่ หนึ่ง ก็จะเน้นเน้นรับเป็นหลักแล้วก็ จะเน้นบอลเออนะบอลยกนะทำเชี่ยงหนึ่งสองอะไรประมาณนั้นนะจอดตรงกลาง แต่หลักๆฮะเน้นรับนะ นี่ก็ตั้งค่าแท็กติกอะไรนิดหน่อย ก็ตัวฟิตลงนะ เจมมี่วาร์ดี้ฟิตโอเคโคลพาเมอร์โอเค ตั้งค่าแท็กติกฮะ deep line ปีกทั้งสองข้างฮะ นี่คนนี้เลย แล้วก็อเล็กซานเดอร์อาร์โน deep line เหมือนกันนะ เวลาเล่นเกมเราก็จะเป็นหลังห้า ถ้าเราไม่ deep เลยเจ๊งแน่นอนนะ โดนจอดริมเส้นเละนะ โอเค มันก็จะได้แบบนี้ไปดูทีมเขาหน่อย อือหือ ถือว่าเอาเรื่องฮะริโอเดเมสซี่โรมนิเก้ เวสไวเอคอสซิงอืม ถือว่าเอาเรื่องจัด โอเคฮะ ไปดูกันเลยดีกว่า โอเคฮะ เริ่มเกมกันเลยดีกว่าฮะ ถ้าตามแท็กติกผมก็จะเล่นเกมรับสองขีดรับลึกเพื่อล่อเซนเตอร์ให้ขึ้นมาสูงๆนะ วันนี้ก็เจอกับสไตล์ long ball ด้วยก็น่าจะเล่นยากนิดนึงนะ โอเคฮะ เน้นรับเป็นหลักฮะปึ๊บปึ๊บโอเค ดักสวยฮะเวอร์จิลฟานไดเวดี้ชไนเดอร์ ในแท็กติกผมนะวิธีการใช้งานของ เอ่อ Gabriel Batistuta ในฉบับผมนะ ก็จะเป็นสายโยนประมาณนี้นะ ถ้ามีโอกาสก็สับตีนแตกเลยประมาณนี้นะอ่าถ้ามีโอกาสยกก็ยกนะ ผมจะเน้นหลอดพ่วงเป็นหลักนะ ถ้ามีโอกาสนะ นี่ฮะในเกมไว้เอ่ออยู่ในเกมรับนี่ก็จะลงมาช่วยนะสำหรับ Gabriel Batistuta ผมก็จะพยายาม ทำที่หนึ่งสองนะ โดยที่ผมจะจ่ายบอลให้กราเบียลก่อน จ่ายบอลให้กราเบียลเสร็จแล้วก็กราเบียลก็จะส่งบอลคืนมาให้ตัวที่เราจะส่ง ปุ๊บพอกราเบียลวิ่งปุ๊บเราก็จะยกเลยอ่าแผนก็อยู่ประมาณนี้นะ อ่า โอเคฮะ หลังจากที่เดลแทคติกแล้วก็ดูกันเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ยกประมาณนี้แล้วก็สับอีกทีหนึ่ง อืมแรงเอาเรื่องนะ แท็กติกผมก็ประมาณนี้ฮะ แต่นี้เก็บรับไปก่อนบอลอยู่ที่ แฟรงค์ลิเบอรี่โอ้โห double touch ลูกนี้ เอาเฮ้ยจะโดนอุ้ย อะไรโอ้โห โอ้โหอะไรอะผู้รักษาประตูฮะวิกเตอร์ตัวแจกฟรีด้วยนะ เออ ไอ้บทก็จะโดนก็โดนง่ายๆนะไอ้บทจะเหนียวก็เหนียวนะเออทำใจฮะ แต่เรายังไม่รอดท้อฮะเอาคืนแน่นอนนะปึ๊บฮะปึ๊บทำชิ้นที่สองปึ๊บยกเลยฮะแบบนี้จังหวะแบบนี้เห็นไหม ประมาณนี้ฮะจังหวะประมาณนี้เลยที่ผมจะทำนะ แต่จังหวะเมื่อกี้ก็จะช้านิดนึงนะ อ่า ปึ๊บปึ๊บ ผมบอกเลยฮะสไตล์ลูกสไตล์เอ่อลูกยกแบบนี้กราเบียลเก่งนะเก่งลูกนี้เลย แล้วก็บวก kick power finishing ด้วยก็ นะเอาเรื่องนะสับตีนแตกนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ออกข้างมาโคลพาเมอร์ นี่ฮะผมพยายามส่งบอลให้ กราเบียลก่อนนะแล้วก็ให้กราเบียลตบมาให้พวกเวดดี้หรือว่าโคพาเมอร์นะ แล้วก็กราเบียลทิวต้าก็จะวิ่งนำทางในจังหวะนั้นนะผมก็จะยกเลย จะยกก็ได้แทงช่องก็ได้นะแต่ส่วนมากผมก็จะยกนะ อ่า นี่ไปไม่เห็นภาพฮะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะขอให้โดนจังหวะโต้กลับก่อน ตอนนี้ก็ยังยากอยู่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคดักสวยเวอร์จิฟันได เรดี้โอ้ยมันดักบอลดีจริงๆ ตอนนี้บอลอยู่ที่เวดดี้ชไนเดอร์ยกมาก็ยังติดอยู่ แหมลุมลีเก้อีกโอ้ย ปึ๊บปึ๊บเวดดี้ชไนเดอร์เปเรดี้โคลพาเมอร์ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับประมาณนี้ก็อืมถ้าจะแบบเมื่อกี้ยกได้เรียบร้อยนะอ่าทำไมฮะ ยังไม่ได้ ต้องใจเย็นฮะสไตล์นี้ ทำได้หนึ่งครั้งมีสิทธิ์เป็นประตูเลยนะ ปึ๊บปึ๊บโคพาเมอร์ยกมา จังหวะเมื่อกี้น่าจะเสียจังหวะนิดนึงนะเห็นกราเบียลวิ่งอันนี้จังหวะนี้ปึ๊บปึ๊บยกครับแทงด้วยสวยเรียบร้อยฮะ จะยกก็ได้จะแทงช่องก็ได้ประมาณนี้ฮะลูกเก่งของ Gabriel Batistuta นะ มันจะเป็นแบบนี้เลยทำที่หนึ่งสองไวนะ อ่า ประมาณนี้นะง่ายไหมนี่ฮะคือลูกเก่งของกราเบียลนะ เออถ้าเป็น คนอื่นก็อาจจะทำได้แต่ว่ามันจะช้าหน่อยนะ เออยกเลยฮะจังหวะนี้
There will be one minute added time.
อื ม สวย ยิงสิครับลูกนี้แหมเกือบเข้ากรอบฮะอยู่ไกลครับบอกเกือบไปก่อนโอเคก็จบครึ่งแรกไปฮะก็ยังเสมอกันอยู่นะหนึ่งประตูต่อหนึ่ง โอเคฮะมาดูครึ่งที่สองกันต่อผมก็จะพยายามทำแบบนี้เรื่อยๆนะอ่า ก็ลองไปใช้ดูก็ได้นะสูตรนี้นะ อ่ามันก็ได้ผลอยู่แต่ว่าต้องเล่นเกมรับเป็นหลักหน่อยนะ ปึ๊บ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  โอเคดักบอลสวย ยกมาเลยถ้ามีจังหวะยกนี้ก็ยกได้ก็ยกนะ อ่า จังหวะมันไม่ตายตัวฮะมันอยู่ที่วิธีการด้วยนะจังหวะด้วย บอลอยู่ที่ เวดดี้ชไนเดอร์เบรดี้โกลพาเมอร์ฮะ นี่ฮะปึ๊บจ่ายขึ้นหลังมาแล้วก็ยกเลยเห็นไหมฮะแบบนี้โหมาแบบนี้ก็เอาสักหน่อยก่อนเรียบร้อยโห แหม Gabriel โดน clothesline เลยนะจากคาซิยาส แต่ลูกนี้ฮะจับบอลหนึ่งจังหวะแล้วก็แปนิ่มๆเข้าไปฮะขึ้นนำมาแล้วสองประตูต่อศูนย์ จาก Gabriel Batistuta เป็นไงฮะอ่า สูตรมันก็ประมาณนี้นะ ลูกเก่งเลยแหละอ่ามี speed ต้นที่ดีด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่โคลพาเมอร์โอ้โหจ่ายลูกนี้ติดฮะจ่ายไม่มองด้วยนะ บอลอยู่ที่เปเรดี้ โคพาเมอร์โยกมาลูกนี้เสียจังหวะฮะที่จริงมันต้อง นะจ่ายทำชิ่งกันก่อน แต่เราไปใจร้อนนะ เห็น Gabriel Batistuta วิ่งแล้วก็ยกเลยมันก็เสร็จครับแบบนั้น โอเคบอลอยู่ที่เบนไวท์
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
ฮะออกข้างมาริโอเนเมส ซี่ล่าง นี้โอ้โห big killer นะปั่นปั่นเป็นเข้านะกันไม่ค่อยได้นะ เออ เออเปื้อนี่ทำชิ่งแล้วก็ยกประมาณนี้แหมถ้าลูกเมื่อกี้ยกผ่านนะมีสิทธิ์ลุ้นเลย บอลอยู่ที่ เวดดี้ชไนเดอร์พยายามทำชิ่งอยู่ เจอทูนี้ดำแย่งไปได้บอลอยู่ที่ดูมินิเก้ ออกข้างมารีโอเนเมสซี่ปิดเท้าซ้ายไว้โอเคดักสวย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเวดดี้ชไนเดอร์แทงมาให้ Gabriel Batistuta แล้วก็ยกสิครับลูกนี้เห็นไหม กาเบรียลมันเก่งลูกนี้นะโอ้เลี้ยงมาขอสับธรรมดาก่อนโจรสามเหลี่ยม ไม่เอาเรื่อง และเป็นเกมโต้กลับฮะ ชาบีอลองโซ แฟรงค์ลิเบอรี่ โอเคดักได้สวยโคลพาเมอร์ กาเบรียลทำชีหนึ่งสองวิ่งแล้วก็แทงสิครับลูกนี้แหมน่าจะยกนะเมื่อกี้ ทำช้าไปนิดนึงฮะ ไปไว้ใจเรื่องแทงหน่อย น่าจะยกบอลนะเมื่อกี้ ลงมินิเก้โอเคดักบอลสวยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหเจอดักคืนฮะ อ้าวดักสวยฮะนิโคเวล่าทำที่หนึ่งสองยกมา เราจังหวะวิ่งแล้วก็ยกแบบนี้สิครับปึ๊บปึ๊บโอ้โหคาซิยะเอามาก่อนนะ อืมจาบี้อลองโซ จูดมินิแฮมดักได้สวยฮะนิโควิลล่า ปึ๊บปึ๊บ ตามที่หนึ่งสองกราเบียปึ๊บอเล็กซานเดอร์โนยกลูกลูกนี้ขอสับหลอดม่วงหน่อยแล้วกันไปใช้ก้อยออกนะ ยิงมันนะหลอดม่วงนะกาเบียยิงเร็วด้วยนะ แหม่ลูกเมื่อกี้นะจริงๆธรรมดามันก็เข้า แล้วนะแต่ว่าขอเอามันก่อนนะ
Substitutions taking place.
<laughs> ขอเอามันนะเมื่อกี้ โอเคโคโลพาเมอร์ออกเควินเดอร์บอยลงฮะแล้วก็กาเบรียล Batistuta ออกส่งเจมี่วาร์ดี้ลงมา ก็ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์โยกฮะเจมี่วาร์ดี้ ปึ๊บปึ๊บมาแล้วฮะลูกนี้ขอสับหน่อยแล้วโอ้ชนเสาอีกแล้วฮะ แม่
Two added minutes has been indicated.
ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวสิยกคืนฮะ อืมมองคืนหลังมา ทดเวลาสองนาทีฮะอ้าวยังไงเนี่ย เตะทิ้งก็จบแล้วดึงเวลาทำไมฮะโอ้ทดสี่นาทีแล้ว อ้าวยังไง ยิงนะแบบเนี้ย ยังไงฮะน้อยใจอะไรหรือเปล่าฮะ โอ้เจอยกจงร้องฮะยิงเลยแล้วกัน โอ้ก็เรียบร้อยฮะเขาก็ออกเกมไปแล้วแหม โอเคฮะก็เป็นไงบ้างนะเออสำหรับแนวทางการเล่น Gabriel Batistuta นะแล้วก็แนวทางการใส่ boost นะ ในเรื่องของ boost ที่ไม่ตายตัวฮะขึ้นอยู่กับสไตล์เราด้วยนะเราชอบแบบไหนเอาแบบนั้นนะไม่ต้องมาตามหมดก็ได้นะแต่ว่าในเรื่องที่มันถนัดจริงๆนะของกราเบียลคือลูกพวกแทงทะลุช่องอะไรพวกเนี้ย นะทำที่หนึ่งสองยกทำที่หนึ่งสองแทงนะแทงช่องนะ นะในส่วนของเรื่องที่ไม่ควรเอาไปทำคือเอาไปเปิดหม่งนะ ไม่รู้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นที่ เอ ไอ ตัวนักเตะเองนะผมเปรียบเทียบนะ เอาปรับอัพเหมือนกันเป๊ะกับแฮร์รี่เคนนะร่างที่ผมบอกไปนะเอามาเปิดหม่งนะประมาณสิบลูกนะแฮร์รี่เคนหม่งไปแล้วนะแปดลูกเนี่ยเข้ากรอบนะเป็นประตูนะ ในส่วนของ Gabriel Batistuta นะสิบลูกนะเข้ากรอบแค่สองลูกนะแต่ไม่เป็นประตูนะ แหมแค่คิดแล้วก็นะไม่ควรมาเปิดหม่งเด็ดขาดนะ ก็อย่างที่บอกไปให้ลูกนั่นจริงๆฮะก็เป็นลูกพวกเออลูกพวกแทงช่องอะไรพวกนี้ยกหนึ่งสองนะแล้วก็สับหลอดม่วงนี่มันมากเลยนะอ่าก็ลองไปปรับใช้กันดูนะเออไปจะเล่นเล่นเข้ามือมากขึ้น ก็เอาแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ